สวัสดีครับผมเพชร
สวัสดีครับ
อืมวันนี้ก็ทำได้สำเร็จอีกไฟต์หนึ่งนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างพูดถึงรูปเกมหน่อยครับ เจอกับทางด้านเทพทักษิณ
ก็วางแผนมารอดักจังหวะสองครับ ก็เป็นไปตามแผน
เป็นไปตามแผนนี่คือได้อะไรมั่นใจช่วงยกไหนบ้าง
ก็มั่นใจตั้งแต่ต้นยกเลย ว่าว่า น่าจะ ไม่ไม่ใช่งานยากเพราะว่าผมก็วางแผนมา เพื่อจังหวะสองดักต่อยแล้วก็ดักศอกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ ผิดคาดแค่ปิดเกมไม่ได้แค่นั้นเอง
ปิดเกมไม่ได้แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
อืมแต่ตลอด
เพราะว่าวางแผนมาไม่ใช่ว่าจะมาแลกมาอะไรก็คือ จะดึงจังหวะแล้วก็ เอาแบบให้โดนให้ นับให้น็อกอะไรเงี้ย
กะจะเอาจังๆเลยสวนจังๆเลยแต่ว่าก็ยังหารูไม่เจอตอนนั้น
ใช่ใช่ ใช่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยจะเท่าไหร่
อืมมันยังไม่ค่อยจะแจ้งเท่าไหร่
ใช่
เป็นไงบ้างเจอกับเทพทักษิณเนี่ยอาวุธไหนของเขาเลยที่ทำให้เราลำบากใจบ้างอะ
ก็วันนี้ก็ วันนี้ก็สู้ผมผมสู้ได้ทุกลูกนะ
คือมั่นใจทุกลูกเลยคือมองเห็นอาวุธเขาหมดเลย
ใช่ครับมันมองเห็นอาวุธ
เป็นไงบ้างจบไฟต์นี้โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ก็ ก็พอใจผลงานครับ
มีจุดไหนไหมครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขอะ
ก็ หลายอย่างครับก็การออกอาวุธเป็นชุดแล้วก็ เรื่องการกล้าได้กล้าเสียให้มากกว่านี้
อืมพูดถึงผลงานใน วันลุมพินีหนะครับชกมากี่ไฟต์ครับ
ก็ประมาณแปดไฟต์ครับ
แปดไฟต์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ชนะหกแล้วก็แพ้สอง
แพ้สองนี่แพ้ใครบ้าง
ก็แพ้ให้พระจันทร์ฉายไฟต์เปิดตัวแล้วก็มาแพ้ชาติพยัคฆ์ไฟต์ก่อนหน้านี้
อ๋อไฟต์ก่อนหน้านี้เป็นไงอยากแก้มือไหมจับชาติพยัคฆ์เนี่ย
ก็ถ้ามีโอกาสถ้าโปรโมเตอร์คิดว่าเหมาะสมก็ได้
คราวที่แล้วมันพลาดยังไงฮะ
ไฟต์ที่แล้วโดนหมัดนับครับ
โดนนับ
โดนนับยกแรกแล้วก็เร่งเอาคืนไม่ทัน
คือ ตอนนั้นมันคือจุดเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ
คิดว่าถ้าไม่โดนนับก็น่าจะคว้าชัยได้ใช่ไหมไฟต์นั้น
ถ้าไม่โดนนับก็คิดว่าน่าจะดีกว่า
ถ้าเจอกันอีกเนี่ยน้ำหนักไหนครับ
ก็ร้อยยี่สิบห้าก็ได้ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหก
วันนี้ชก
วันนี้ชกร้อยยี่สิบหก
ต่ำสุดทำได้เท่าไหร่ครับ
ก็ต่ำสุดผมก็ ยี่ สามยี่สี่ยี่ห้าก็ได้เพราะว่า
สิบสามก็ได้
ใช่ครับเพราะว่าตอนผมชกบางทีผมลดน้ำหนักเกินลงไปร้อยยี่ร้อยยี่สิบสามเลย แล้วก็เพราะว่ามันระแวงเรื่องค่าน้ำมันลดลดเกิน แล้วก็กินน้ำขึ้นมา
อืม อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณ ทีมงานขอบคุณเสี่ยบรรจงแล้วก็ขอบคุณนายเปรมแล้วก็ทีมงาน ศิษย์สารวัตรเสือทีมงานเสี่ยโชติบางแสนครับแล้วก็ทีมงานผู้กองมณิษฐ์ทีมงานผู้ใหญ่ไพโรจน์ขันบัว
ขออีกคำถามหนึ่งครับปีนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างฮะ
ก็ปีนี้ก็ตั้งเป้าอยาก คว้าชัยไปเรื่อยๆแล้วก็ ก็เป้าหมายใหญ่คืออยากได้สัญญาวันตั้งแต่ ตั้งแต่เข้ามาชกในวันแล้ว
อืมคิดว่าอีกสักกี่ไฟต์ดีฮะ
ก็ ถ้าโชว์ไว้สวยๆก็น่าจะมีโอกาสแต่ว่ายังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่
อืมรู้ตัวเองเลย
ครับผม
อืมอ่ะสุดท้ายนี้ครับฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามไฟต์หน้าหน่อยครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี คมเพชรช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยครับก็ วันนี้แผนโคราชทำงานก็จะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
โอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ